ยายบัวหลวง กำลังซับปวก พี่น้องเอ้ย ให้ปลาเข็งปลานิล เลี้ยงไว้พอได้อยู่ได้กินได้พี่น้องเด้อ คือเกษตรพอเพียง พอประหยัดเงินจักเล็กจักน้อยจากปลาบ่ได้เท่าดอกพี่น้องเอาบ่ได้ หญ้าหลาย <laughs> ได้แต่เกลือไว้นี่พี่น้องนี่เอาหวานเนาะพี่น้อง
มาบ่หลาย
กำลัง
คือหัวอาหาร
มันมาบ่หลายพี่น้องบ่คือหัวอาหารเพิ่นเว้า พี่แรกเดือน
หัวอาหารมันแตกปึ้มมาแล้ว
ปีใหม่ จังสิเอา ถ้าไว้ให้ปันลูกกิน มันบ่มาหลายคือหัวอาหารพี่น้อง ผมเอาอันนี้เกลือนี่ เอาปวกครับผมพี่น้องเอ้ย เอาปวกเกลือ พอประหยัดต้นทุนลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็มากินดีอยู่ได้ปลาเค็งมันมักกินดีอยู่มักกินปวกดี ถ้าเฮาบ่ค้านนะครับไปหาปวกมาให้มันกินมันก็ใหญ่เร็วคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่ค้านถ้าเฮาค้านแล้ว บ่ใหญ่ปลาก็ได้ ว่านทางใดต่อครับบัดนี้ พุ่นบ่ไปพุ่นซะ เอาลงนี่อีก กินเอากินพ่อเจ้าอุ่นท้องเด้อ พ่ออยู่ได้เพิ่นว่า พ่ออยู่ได้ บางหอยก็ไข่อยู่นี่แหละพี่น้องนี่ไข่บางหอยก็ได้ บางหอยเซอรี่เอาไว้ให้มันไข่แพร่พันธุ์พี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้มันแพร่พันธุ์แล้วแพงได้บางหอยก็ได้พี่น้องเอ้ย โลนึงก็120เลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ บางหอยเซอรี่ฮะ ตะกี้โลละ70โลละ50เริ่มต้น บัดนี้70ขึ้นมา70มา120พี่น้องมันขาดตลาดเด้ มันขาดตลาดหยังนกกินเบิดพี่น้อง นกปากหางกิน นี่เอา ให้ยายบัวหลวง วาดลงไป วาดอันพวกตัวนี้หันตัวเรืองนี่กินดีเลยพี่น้องไอ้ตัวพวกตัวเรืองนี่ นี่มาปลามากิน
บ่มี
มันออกนะ <laughs> มันออก เหลือแต่พวกตัวนี้ เอาซับเลยยายบัวหลวง ฝนก็พอฝนตกแล้วพี่น้อง
เอ็ดตกก็ตกแล้วฝนก็ได้ อีลกหญ้า
อะไรพี่น้องฝนมาแล้วนี่ ได้สำนีกันหยาดเลยนี่จังหน่อยนี่ ฝนพี่น้องเลย คือสิพากันหูจักกันเนาะพี่น้องเนาะปวกเนาะ เดี๋ยวว่าเด้อบุหูจักปวก <laughs> นี่พี่น้องปวกนี่ นี่แหละพี่น้องตัวปวก คันบุหูจักปวกก็เงึดแล้วค่อยก็ได้ <laughs> หูจักแต่เจ้าหั่นละผู้เดียวตาสนี่หูจักสาเจ้าฮะ <laughs> ค่อยบ่หูจักดอกเพิ่นเว้า <laughs> แม่บ่น้องกลม เอออ้ายแม่คำเจ้าหั่นละเพิ่นว่าน้องกลม <laughs> อันถ้าเอาหัวอาหารว่านนี่มันก็สิได้ใหญ่เร็วอยู่พี่น้องถ้าเอาหัวอาหารว่าน
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ นี่ครับปลาเด้นี่ ปลามาอยู่มากินขน้ำท่วมมันก็ออกพี่มันเป็นปลาเข็งพี่น้องมันปลาหมอเทศนั่นล่ะมันบืดออกพี่น้องเอ้ย โอ้ก็กล้วยนั่นบ่ฮักฮะ
เออนั่นแหละ
เออจะได้ปาดออก มะพร้าวกำลังใหญ่จะได้กินมากอยู่ที่ปีนี้เพราะว่า
ว่างก็สิมาปาดลำมันให้ไก่นะ
ใส่ขี้งัวอยู่
ตักให้ไก่ให้ขี้งัวบ่
นี่พี่น้องนี่ใส่ขี้งัวอยู่นี่ มันกำลังเขียวงามเลยพี่น้องมันได้กินขี้งัวนี่ ต้นมะพร้าวก็ได้ อ้อมหัวตามหัวตามสวนหมดนี่แหละพี่น้องเฮ็ดเกษตรพอเพียง นี่แหละพี่น้อง สะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่ค้านเอาก็ได้กินอยู่ คันปีใดมันแห้งก็ให้คน ลงเอาให้ ก็แบ่งปันเขาเจ้ากินน้ำ ฝนพี่น้อง มันบ่อยากมาพี่น้องเอ้ยมันบ่อยากมา
ทายกระถินแก่น้องกลมเบิ่งแน่น่ะ
มากระถินน้องกลม เป็นไงยากอยู่บ่มากระถินนะมาเอา
ไปตำบักหุ่งแซ่บ
ไอ้บ่เอาไปให้ได้มาเอาเองเด้อ กระถินกำลังเก้ก็มีน้องน้องเอ้ย เอา ว่านเร็วๆคนสิมาแล้วมันสิ เปียกกล้อง
มันบ่ค่อยมาแหมเต็มอยู่นี่
มันต้องกันหัวอาหารพี่น้องเอ้ยคนหัวอาหารคนมาหลายหลายอยู่นะพี่น้องเอ้ย
ตอนแดดๆนะ
โอ
ย่าง้แล่น
มันคึ้มผลพี่น้องเอ้ย มันคึ้มผลมันเลยบ่อยากมา ไปเมื่อท่ายายบัวหลวงยายฝนตกห้ำ นี่เมื่อก่อนพี่น้อง นี่ตกห้ำแล้วมัน เปียกกล้องพี่น้อง เปียกกล้องนี่ พวกเกษตรพอเพียงปลูกเอาเยอะเอาแยะปลูกข้าวหิ่งคู่ย่าง ปลูกพอได้อยู่ได้กิน ปลูกแก้วมังกรเลาะหัว มานี่ก็ไม้ ปลูกไว้ท่าลูกให้ลูกขายอีก 10-20 ปี ต้นไม้ต้นนี้ราคาแพงเลยพี่น้องเด้อนี่ต้นนี้ใหญ่เลยพี่น้องเลย อุ้มกว่าเลยพี่น้องเลย ถ้าขายตอนนี้ก็อยู่ราว 5,000 กว่า ถ้าขายตอนนี้ก็ได้ มาทางนี้ก็สวนสมุนไพรพี่น้องนี่ ปลูกไว้ท่าพี่ท่าน้อง มากับพัด สมุนไพรเนี่ยปั่นกินพัดน้ำมันหอยกินแซ่บบำรุงร่างกายพร้อมพี่น้องเลย อันนี้ก็สมุนไพร นี่คือสมุนไพรเลยพี่น้องนี่ แน่นเบิดเลยนี่ ทางนั้นก็คอกไก่เกษตรพอเพียงทางนั้น อันนี้หมักมีพี่น้องนี่ใครหูจักหมักมีอยู่บ่ครับนี่ โอ้ยกับหูจักหน้าตาซะนี่หมักมีคืออะไรนะคนว่าหมักมี มันเป็นยังไงนะหมักมี ต่อมากินอันนี้พี่น้อง ต่อมาลักอันนี้ของคอยพี่น้องนี่ มาใกล้บ่ได้พี่น้องใกล้แล้วพระจิตอดเนี่ย ต่อมาลักกินหมักละมุดคอย ไปแจ้งพ่อใหญ่บ้านก่อนนะมาลักกินของคอยเด้อเจ้านี่เด้อ
อัน <laughs>
เมือง
สุกแล้วบ่นะ
แจ้งพ่อใหญ่บ้านจับเจ้าคักมาลักกินหมักละมุดคอยนี่ เอาขอบคุณครับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อต่อหลัก หมักละมุดพี่น้องเลย มาดูโอ้ย โต
ตัวเจ้าซะล่ะ
สิมาให้เจ้าของสวนอีก โอ้